สวัสดีครับ มื้อนี้มากับแม่ใหญ่นกเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่นกลาวสิแกงผักขี้เหล็กสู่กิน แกงผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่ใหญ่นกสิเป็นผู้แกงสู่กิน มื้อนี้กินฝีมือแม่ใหญ่นก
สวัสดีค่ะ
นี่ เครื่องเพียบเลย มีทั้งเอ็น มีทั้งซุปเปอร์ตีน ใส่หอมสดๆ ผักอีตู่หอมแหละพี่น้องเอ้ย กินฝีมือแม่ใหญ่นกมื้อนี้
มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลย
เป็นขั้นตอนการเฮ็ดบ่
ต้มสุกแล้ว ตำแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย
โอ้ น้ำปลาร้านัวๆ แล้วอะ
ใส่ชูรสหลายๆ บ่าวดำมัก
โอ้ย ชูรสหลายๆ บ่าวดำมักลาวอะ
ใส่น้ำปลานำ
ใส่น้ำปลานำ
หน่อยหนึ่ง มันสิเค็ม แล้วก็ใส่หนัง
โอ้
หนังหยัง
หืม
หนังงัวเด้อค่ะพี่น้อง
หนังงัวบ่
เพิ่นต้ม เพิ่นมักตอนใหญ่ บ่าวดำมักตอนใหญ่
ตอนใหญ่ๆ
ใส่เบิดเลย
ใส่เบิดเลย
ใส่ลงไปเบิดเลย
คนจักหน่อยบ่บัดนี้
คนซะก่อน คนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน
บ่ แล้วตีนใหญ่ๆ เลย
ตอนใหญ่ๆ เลย
แม่นกละว่าเราขานซอยบ่ ใส่ตอนเต็มบ่วงเลยพี่น้อง
สุกแล้ว ใส่ต้นหอมก่อน
หืม
ใส่ต้นหอม
หอม
ใส่ต้นหอมนำ ใส่ผัก
โอ้ หลายๆ ผักอีตู่ หอมเลยพี่น้อง ไปกินนำกันอยู่
เฝ้าร้าน
ไปอยู่
เฝ้าร้าน
<laughs> ไปพี่น้อง ไปแซ่บๆ นำบ่าวดำโลดแล้วบาด
ตอนใหญ่เลย
โอ้ย ติดผะโตกเลยพี่น้อง ขมลำเลยเป็นบ่นี่
สุดยอด
สุดยอด
แซ่บแฮง แซ่บหลาย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ได้แกงผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โอ้ย สูตรฝีมือแม่ใหญ่นกเพิ่นว่า <laughs> ชวนเพิ่นมากินนำอยู่ครับ เพิ่นบ่มา ใส่ดิสเบรกหรือซุปเปอร์ตีนเด้อพี่น้อง โอ้ย ตีนงัวใหญ่ๆ มีแจ่วมาสดนำ ยามเที่ยงๆ สดฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ แจ่วก็กินกับผักสดๆ พุ้น หลายอย่างหลายแนว ผักกาดดอก ผักกาดหินพี่น้อง มาใส่แซ่บๆ นำบ่าวดำโลดบาดนี้ ซิมแกงผักขี้เหล็กนี่แหละ จัดมาจานบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แนวบ้านบ่าวดำมันบ่อึดเนาะพี่น้อง ใส่ตีนงัวเลยพี่น้อง คักเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กับข้าวใหม่ๆโลด กินของแซ่บๆอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เบิ่ง แหนดูกสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งก่อน ดูกตีนเปื่อยๆเลยพี่น้อง ใส่ตอนใหญ่ๆ แม่นกว่ะ บ่าวดำมักตอนใหญ่แท้ๆ แม่นเพิ่นขานซอยบ่จักพี่น้อง ลมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ขมลำจักหน่อยเลยพี่น้อง โอ้ หนังอ่อนๆเลย โอ้ ของแท้เลยพี่น้องเอ้ย คักๆๆ ข้าวเหนียวข้าวใหม่ก็อยากติดมือแหละ โอ้ บ่วงสักกะขาดเลยพี่น้อง ทั้งเปื่อย หม้อบักใหญ่เลย แม่ใหญ่นกจัดให้มื้อนี้ <laughs> ชวนแนวใดก็บ่มาพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องเฮาลงทะเลหลายมื้อแล้ว ถืกขาอ่อนยานี่กินจนหูดังเลยพี่น้อง เบิ่งทรงคือสิบ่มีกระดูกเนาะ ตอนใหญ่ขออนุญาตใส่มือเท้านำเด้อพี่น้องเด้อ ลืมปลาแพน้อยไปมื้อนี้ โอ้ ว่าบ่เผ็ด แต่ก็คือเผ็ดเด้อพี่น้อง บ่ มีของกินเท่านั้น แซ่บๆ อีสานบ้านเฮา ฝีมือแม่นกแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง สงสัยเป็นกระดูกหูอยู่พี่น้องเอ้ย กัดกัดดีขนาด แซ่บหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ ซุปเปอร์ตีนเพิ่นว่า ขออนุญาตแฮนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ บ่ว่ากันเนาะ แนวแซ่บๆเว้ย กินเปื่อยๆเลยพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ใส่กับตีนงัว ซุปเปอร์ตีนเพิ่นว่า ถืกข่าอ่อนเข้าไปแฮงหอมคัก คือกระดูกเอ็นอ่อน ลมก็พอลมเนาะ อิ่มแล้วพี่น้องครับ ลม ของแซ่บอีสานบ้านเฮา เฮิงๆกินเทื่อนึงแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย แม่นบ่แม่นฝีมือแม่ใหญ่นกซ้ำ สุดยอดเลย เอ้า ผิดพลาดประการใดบ่าวดำก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเฮาติดตามทางเพจเฟซบุ๊กนำเด้อครับเด้อ ฮักนก ชาแนล มื้อนี้ก็ผู้ที่ติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ผู้บ่ทันติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ แกงผักขี้เหล็กใส่ซุปเปอร์ตีนแซ่บๆ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ